สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่แนวชายแดนฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่เสรียงและอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะแต่ว่าไม่ได้กระทบต่อการรุกล้ำอธิปไตยไทยและไม่ได้กระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนไทยในหมู่บ้านแนวชายแดน ตัวแทนจากบริษัทห้างร้านต่างๆรวมทั้งประชาชนที่แม่ฮ่องสอนค่ะได้มีการนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าข้าวสารอาหารแห้งและยารักษาโรคไปบริจาคยังจุดรับบริจาคของเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนกิ่งกาชาดอำเภอแม่เสรียงและกิ่งกาชาดอำเภอขุนยวมเพื่อส่งไปช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่หนีภัยการสู้รบเข้ามาพักอาศัยในพื้นที่ชั่วคราวซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยทั้ง 4 แห่งบริเวณแนวชายแดนอำเภอแม่เสรียงและอำเภอขุนยวมตอนนี้มีจำนวนมากถึง 4,876 คนแล้วนะคะ โดยทางกองกำลังนเรศวรและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงสิ่งของบริจาคเข้าไปพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวทั้ง 4 แห่งจัดสรรกระจายแจกจ่ายให้กับผู้หนีภัยความไม่สงบอย่างทั่วถึงทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะได้ลดความกังวลต่อสถานการณ์เพราะเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยและเจ้าหน้าที่องค์กรภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องก็ได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลตามหลักมนุษยธรรมเป็นอย่างดี